เดี๋ยวเราก็ลงน้ำมันนะฮะ ไม่ต้องเยอะนะฮะนิดเดียว นี่ครับเดี๋ยวเราจะผัดเครื่องกันนิดหน่อยแค่นี้ฮะแล้วเราก็นำเครื่องของเรานะฮะที่ว่าแบ่งไว้จาก ที่เราหมักหมูนะฮะนี่นะครับที่สับ ช่วงหมักหมูนะครับ ลงไปเลยครับ ผัดให้หอมนะฮะ พอสีเริ่มเหลืองแล้วก็หอมนะฮะเราก็ ลงน้ำเปล่าไปนะฮะนี่จะเป็นน้ำซุปก็ได้นะครับนี่นะฮะ หนึ่งถ้วย นี่นะฮะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเอากลิ่นหอมของเครื่องเทศนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาช้อนเอาเครื่องเทศออกนะครับตรงกากเครื่องเทศนี่นะฮะ ใช้ กระชอนอย่างนี้นะฮะ หรือตะแกรงนี่ฮะ เดือดมาสักพักนะครับให้กลิ่นเครื่องเทศออกก่อนนะครับน้ำที่เราหมักหมูแดงนะครับที่เราอบกันที่เหลืออยู่นี่ฮะประมาณถ้วยเศษๆเลยนะฮะเราก็จะ เทลงไปเลยครับ ท่านผู้ชมจะใส่เป็นอบเชยเป็นโป๊ยกั๊กเพิ่มไปก็ได้นะฮะในน้ำราดนี้นะครับ แล้วก็จะลงเป็นสกิปปี้ไปเลยนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวก็เคี่ยวนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราก็ลงแป้งมันไปเลยฮะ นี่นะครับ เอาให้เหนียวพอเกาะกับ ตัวข้าวก็พอนะครับกับหมูแดง ค่อยๆลงนะฮะสำหรับแป้งมันเดี๋ยวจะคนไม่ทัน เบาไฟครับ นี่นะครับให้ความเหนียวประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว อุณหภูมิที่ร้อนจัด มันจะเย็นลงนิดนึงก็จะ มีความเหนียวมากขึ้นนะครับนี่นะครับ แล้วเราก็จะมาลงงาของเราเลยนะฮะที่งาคั่วนี่ฮะลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงานิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะไปกลบกลิ่นของสกิปปี้นะครับ นี่นะฮะ เท่านี้น้ำราดเราก็ได้แล้วนะฮะนี่นะครับ